ถึงโคราชบ้านเอ็ง บ้านเอ็ง ไม่ต้องเกรงใจ
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอน ลดละเลิกพฤติกรรมที่ทำจนชิน แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดบ้านเราจะดีขึ้นหลายแล้ว แต่จากข่าวที่มีการพบการติดเชื้อรายใหม่ในไทย และสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังระบาด จนเราต้องมีมาตรการคุมเข้มจังหวัดชายแดน แต่หากว่ามีการเล็ดลอดเข้ามา เราจะทำอย่างไร อีกอย่างทางบ้านเราก็ผ่อนคลายกิจกรรมหลายๆอย่าง จนพี่น้องประชาชนอาจจะลืมว่ายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิดกันอยู่ นายแมวก็เลยอยากจะชวนตั้งคำถามว่ามีพฤติกรรมอะไรที่พี่น้องทำจนชิน แต่อาจจะทำให้เกิดการระบาดของโควิดได้ อย่างเช่น เวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ใส่หน้ากาก แล้วก็ไม่พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือดา หยิบของต่างๆสารพัดสิ่ง แต่ไม่ยอมล้างมือ เผลอไปขยี้ตาหรือแคะจมูก จับหน้าจับตาโดยที่มือไม่ได้ล้าง ลืมว่าจะต้องอยู่ห่างกันกับคนอื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร ยังมีการสัมผัสใกล้ชิด ยังกอดยังหอมกันอยู่ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ทำความสะอาดร่างกาย หรือเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียก่อน อาหารก็กินไม่สุก สุกสุกดิบดิบ หรือไม่กินตอนที่ปรุงสุกมาใหม่ๆร้อนๆ เวลาเจ็บป่วยหรือมีอาการผิดปกติ ก็ไม่ไปหาหมอ แล้วก็ไม่กักตัวเองอยู่กับบ้าน ยังไปโน่นมานี่คือเก่า ยังไปเที่ยว ไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ หรือไปในที่ที่มีคนหลายๆ แออัดกัน แล้วก็ไม่ป้องกันอะไรจักอย่าง นอกจากนี้ยังคงใช้ของร่วมกัน ไม่มีการแยกของแยกอะไร ก็รู้อยู่ว่าบางทีก็ทำมาจนชินแล้ว แต่ก็อยากจะเชิญชวนให้ลดละเลิกทำเสีย เพราะวิถีชีวิตต้องเปลี่ยนไปได้แล้ว ต้องช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมและโคราชบ้านเอง ที่ได้ลดความเสี่ยงจากโควิด และการระบาดก็จะได้ไม่เกิดมาอีก จบตอน